หนุ่มกรรชัยยื่นคำขาด 3 ข้อ ผู้ชายคนไหนที่คิดจะมาจีบน้องมายูต้องมี เผยกฎ 3 ข้อที่จะผ่านด่านพ่อหนุ่มหากจะมาจีบลูกสาว เรียกว่าสวยวันสวยคืน ก็ไม่แปลกที่พ่อหนุ่มกรรชัยทั้งรักทั้งห่วงน้องมายูลูกสาวสุดที่รักหนักหนา ซึ่งปัจจุบันน้องโตเป็นสาววัย 10 ขวบแล้วออร่าสวยสะพรั่ง ถอดแบบพ่อหนุ่มแม่เมปฏิดามาแบบเต็มๆ และล่าสุดในรายการสามแซ่บพ่อหนุ่มกรรชัย ได้ถูกถามว่าถ้ามีหนุ่มเข้ามาจีบลูกสาวจะทำยังไง ซึ่งพ่อหนุ่มก็ได้บอกว่า 3 ข้อที่จะให้ผ่านเข้ามาสู่ครอบครัวได้ 1. ต้องขยันทำมาหากินไม่งั้นจะมาเอาตังค์ที่พี่ทำไป เพราะเราทำมาแทบตายก็อยากให้ลูกสาวได้สบายอยู่ๆจะมาเอาเงินลูกสาวเราไป 2. ต้องไม่เหมือนเราคือไม่เจ้าชู้วงเล็บเมื่อก่อนนะ และข้อที่ 3 ไม่ใช้ความรุนแรง เอาเป็นว่าหนุ่มคนไหนจะเข้ามาเป็นลูกเขยบ้านกำเนิดพลอย ต้องจำ3ข้อนี้ไว้ให้ขึ้นใจได้เลยค่ะ แม้ก็มีลูกสาวสวยสักขนาดนี้ เป็นใครๆก็ต้องรักก็ต้องหวงกันแหละค่ะ ว่าแต่น้องมายูอายุเพิ่งจะ10 ขวบก็ฉายแววความเป็นซุปตาตัวน้อยแล้ว สวยและน่ารักขนาดนี้โตมาแม่เมย์และพ่อหนุ่มคงจะต้องตามติดดูแลลูกสาวแบบไม่ห่างแน่ๆเลยค่ะ เราไปชมภาพความน่ารักของน้องมายูพร้อมๆกันเลยค่ะ